เพื่อนๆเคยฟังเพลงจากยูทูบเบอร์เหล่านี้หรือเปล่า
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู
หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
งั้นวันนี้ เอส พี วาย จะพาไปดูว่าคนดังยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ลองมาทำเพลงเล่นๆจะปังสักแค่ไหน ไปดูกันเลยดีกว่ากับ เจ็ด อันดับเพลงไวรัลจากยูทูบเบอร์ที่ทำเล่นๆ แต่ปังสุดๆ จะมีเพลงไหนของใครยอดวิวไปเท่าไหร่กันบ้าง ไปติดตามกัน อันดับที่ เจ็ด Play with me เล่นกันไหม
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน แต่เธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ
เป็นผลงานเพลงสนุกๆจากสามสาวอย่างก้อย แนตตี้ และดรีมที่ร่วมงานกับ URBOYTJ ใครที่ได้ดู เอ็ม วี นี้ก็จะมีแต่ความสดใสกับเนื้อร้องที่ติดหู บางคนก็ติดหัวไปหลายวันเลยทีเดียว ปล่อยเพลงนี้มาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง กวาดยอดวิวไปกว่า สิบหก ล้านครั้ง
Wanna play it? Do you wanna play with me? ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉันเล่นมัวแต่เกรงก็ไม่ได้จีบนะ
อันดับที่ หก เฮอร์ไมโอน้อง
อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู
ย้อนกลับไปเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง พี่อูนชนิสลาได้ปล่อยเพลงเฮอร์ไมโอน้องจนกลายเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมือง มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยแหละ
I'll be Hermione so I can cast a spell on you.
จะพูดว่ายูทูบเบอร์ก็ไม่ได้ เพราะผู้หญิงคนนี้เธอทำหลากหลายมากๆ เป็นเจ้าของช่อง Diamond Grain ซี อี โอ ของ Diamond Grain ทำการตลาดแบรนด์ต่างๆ อินฟลูเอนเซอร์ รวมไปถึง TikToker แหม่ทำเยอะขนาดนี้ไม่รู้ว่าเธอแยกร่างยังไง ปัจจุบันนั้นเพลงนี้ก็กวาดยอดวิวไปกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านครั้ง
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่า
อันดับที่ ห้า Yes แน่นอน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมฟอสซิลสยิวกิ้ว ผมมีรักให้คุณไม่น้อย แต่ผมก็รักคุณได้ไม่นาน
ใครทันยุครายการ We Are Lovely Pet จากช่อง VRZO กันบ้าง ถ้าทันยุคนั้นก็น่าจะรู้ว่าพี่ซิลหรือฟอสซิลสยิวกิ้วได้ออกเพลงมาในช่วงสงกรานต์เมื่อปี สองพันสิบห้า เป็นเพลงแนวจังหวะโจ๊ะโจ๊ะที่เข้ากับบรรยากาศสงกรานต์สุดๆ ปัจจุบันนั้นเพลงนี้ก็กวาดยอดวิวไปกว่า สามสิบเอ็ด ล้านครั้ง
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน เธอขาวเหมือนนีออนสว่างไสวเหมือนสีนอน โอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอน
อันดับที่สี่ เลือดกรุ๊ปบี
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
เลือดกรุ๊ปบีผลงานเพลงจากเอิร์กชลิสาที่ต้นตอของเพลงนั้นมาจากวลีสุดฮิตที่เธอได้พูดไว้ในคลิปของเธอจนกลายเป็นมีม
อย่างเช่นเพื่อนทักมายืมแบบแกยืมตั้งยี่สิบดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แกให้ไม่ได้แกฉันเลิกกรุ๊ปบี คือแบบเหมือนเราไม่รู้จะอ้างอะไรแกไปเล่นมาที่จำกันปะเล่นไม่ได้แกเลิกกรุ๊ปบี แกวันเดี๋ยววันนี้ไปบ้านผีสิงนั้นกันไปไม่ได้แกฉันเลิกกรุ๊ปบี แกเดี๋ยวไปนู่นกันนะเว้ยแบบอยากเล่นอันนี้มานานแล้วไปไม่ได้แกฉันเลิกกรุ๊ปบี
และเพลงนี้ก็ปล่อยมาในวันปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบันนั้นกวาดยอดวิวไปกว่า สามสิบห้า ล้านครั้ง
หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมี
อันดับที่สาม สายย่อ
ไม่ว่าคุณจะสายไหน ผมจะพาไปสายนี้
สงกรานต์ในปี สองพันสิบหก ถ้าไม่เปิดเพลงนี้คือตกเทรนด์สุดๆ เพลงสายย่อจาก Bie The Ska เอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อ เป็นเพลงสงกรานต์ประจำปี สองพันยี่สิบหก เลยก็ว่าได้ ปัจจุบันนั้นกวาดยอดวิวไปกว่า สี่สิบหก ล้านครั้ง ใครทันเพลงนี้บ้าง
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
อันดับที่สอง ชุดโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ย้อนกลับไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีมีมชุดโกโกวาจนกลายเป็นกระแส
เอามาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
เฮ้ย คุณพ่อไปเอามาจากวัดแน่ๆเลย หนูไม่ใส่ ไปเลย
หลังจากมีมนี้กลายเป็นกระแสบนโลก TikTok จากนั้นเพลงชุดโกโกวาก็ถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง ทันที ซึ่งแน่นอนว่าเพลงนี้จัดทำขึ้นมาเพราะว่ามีมใน TikTok นี่แหละ ซึ่งปัจจุบันนั้นเพลงนี้ก็กวาดยอดวิวไปกว่า ห้าสิบเก้า ล้านครั้ง สุดยอดเลยนะครับลูกพี่
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มา
อันดับที่หนึ่ง อย่านะคะ
ด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ และเพลงเพลงนี้ อย่านะคะ จาก Pimrypie จากแม่ค้าออนไลน์สุดโด่งดังของเมืองไทย เธอก็ได้ปล่อยเพลงอย่านะคะ ซึ่งปล่อยมาปุ๊บ ยอดวิวยิ่งกว่ายอดออเดอร์ซะอีก ถล่มทลายจริงๆ ผ่านมากว่า สาม ปีแล้วกวาดยอดวิวไปกว่า หกสิบสาม ล้านครั้งเข้าให้
อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เพลงนี้ก็บ้างล่ะกับเพลงไวรัลจากยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์คนดังต่างๆ แล้วเพื่อนๆล่ะชื่นชอบเพลงไหนกันบ้าง อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ มีเพลงไหนของใครกันอีกบ้าง อยากให้ เอส พี วาย มาจัดอันดับ อย่าลืมคอมเมนต์ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ ให้ เอส พี วาย ได้เห็น เผื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆ อาจจะเป็น intro ในคลิปหน้าของ เอส พี วาย ก็ได้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปได้นะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ